สวัสดีครับ เจอกับผมบ็อกซี่ทีวี
ขี้โม บ็อกเซอร์ทีวีนะ
ครับ ครับบ็อกเซอร์ทีวีนะครับ เราจะไปขุดเหมือง ว้าว ขุดไม้ก่อนทำที่ครับครับ ตีไม้ ที่คงที่ครับขุดมุงขุดเหมืองนะครับ อย่า มีอะไรได้แล้ว
ยิว โอ้ยอีกแล้ว
<laughs> เนี่ยมันหนาวอ่ะ
มาแมงเป็นทะโยงเลยโอ้โหสาว สาวสาว เฮ้ยมันมันยังมันยังถึงใดแล้ววะ แค่เนี้ยนะ
เขาโรงเรียนแล้ว
เขาไปยัง
จากแล้วเนาะปุ่นนะ นั่นนั่นเซลเซลเลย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 
เฮ้ยอยู่ผู้เดียวเหงาเด้อนะ เออสาวสาวงานที่ยังหนึ่งงูซกเลยนะ
โอ้โอ้ก็ขอโทษด้วยนะครับ กล้องอาจจะแหลกไปหน่อยนึง ไม่หน่อยอะโคตรมากเลยตอนนี้ ไม้เราก็มีเราจะไปทำที่ครับ เอ้ยเมืองเมืองหลุมเมือง หลุมเมืองให้ หลุมเมืองให้ เมือง เมือง
เนี่ย
เมือง
ใช่
หลุมเมือง อยู่ใช่ <coughs> มันจะบ่ได้หลุมเมืองเนี่ยเนี่ย เมืองเมือง อย่าเฮ็ดจังซี่ I am the fuck you เมืองจ๋า เมือง โอ้เรามาเจอหมู่บ้าน เอ บี ซี ได้ยังไงเนี่ย
ที่จริงมาซื้อหมู่บ้านยังวะ
เอ บี ซี
แม่นบ่
เอ บี ซี ทุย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  ถล่มเลย เขาบอกว่าที่นี่เป็นที่ลึกลับ เดี๋ยวเราจะไปหาแม่มดกันดีกว่า แม่มดแม่มดอยู่ไหน ใครรู้บ้าง
อยู่ในหู
ไปหาแม่มด เฮ้ย แม่มดแม่มด เออตายตายหาพังบ้านโอ้ อาจจะเออเออ ว้าวทรายสวยแล้วครับกล่องคราฟกันดีกว่า เออกล่องครับกล่องครับนี่ เจอแล้ว
เบลแต่และเบล
เอาหนึ่งอัน เอาเอาหนึ่งอันไปก่อน เอ้ยกดผิดครับโทษครับ ทำที่ขุดไปเลย สองอันเดี๋ยวเรา
ความมัน แม่นดินสลายอย่างมั่นคงคือจัง
ขุดไอ้นี่นะครับ เราจะไปหาเหมืองเพื่อทำไฟ
หากที่แรงจะแอกกดดักจึงมีขี้กาก็ทั้งหลังหัว
เอ้าสวยแล้ว เออ
ยังยัง
อย่าอย่าอ่า ซอมบี้ ซอมบี้ เออ ก็แป๊บหนึ่งนะครับ